อ่ะ กลับมานะคะ ใน จากคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะในการหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย โดยการกำหนดค่าความจริงของประพจน์ในแต่ละข้อมาให้ต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองเราก็แสดงตัวอย่างวิธีการทำให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ข้อที่ สาม สี่ ห้า ให้ไปทำลองทำเอง คราวนี้มิสจะลองมิสจะทำเป็นข้อที่หกให้ดู เพราะว่าข้อที่หกจะมีความยาก ในระดับหนึ่ง นะคะ เอามาดูกัน เหมือนเดิมค่ะ วิเคราะห์ที่โจทย์ก่อน โจทย์บอกว่า เอ่อ ประพจน์นิเศษ วงเล็บ P หรือ Q เชื่อมด้วยและ กับวงเล็บ S ถ้าแล้ว Q ค่ะ ซึ่งมันมีค่าความจริงของประพจน์ทั้งหมดนี้เป็น จริง อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าสีชมพูเนี้ยมีค่าความจริงเป็นจริงนะทั้งก้อนเนี้ยมันเป็นจริง เหมือนเดิม ให้เราใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงตรงนี้ลงในประพจน์ ซึ่งตอนที่เราจะใส่ค่าความจริงตรงนี้ให้ใส่ที่ตัวเชื่อมหลักของเราก่อน ตัวเชื่อมหลักของเราในข้อนี้ก็คือ ตัวเชื่อม และนั่นเอง อ่า เอาค่าความจริงตรงนี้ค่ะ ไปใส่ตรงนี้ ฉะนั้นก็จะได้มาเป็น จริง อืม ใส่ไว้นะ คราวนี้ จากการ ดูตัวเชื่อมเนาะ ถ้าเป็นตัวเชื่อมและเนี่ย จะมีค่าความจริงเป็นจริงเพียงกรณีเดียว นั่นคือจริงและจริงเป็นจริง ซึ่งไอ้จริงและจริงเป็นจริงเนี่ย หรือที่เราพูดว่าจริงกับจริงเนี่ย จะเอาไปใส่ตรงไหนล่ะ เราก็ดูเลย ใส่ไว้ตรงฝั่ง ซ้ายมือ ก้อนซ้ายมือ แล้วก็ก้อน ขวามือ อ่ะ ใส่มาลงไปค่ะ ใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงทั้งสองฝั่ง แล้วยังไม่จบ เวลาใส่มิดเคยย้ำไปแล้วว่า ถ้าเกิดโจทย์ มันไม่ใช่ประพจน์เดี่ยวๆ มันเป็นประพจน์ควบสองแบบนี้อยู่ในรูปพวกนี้ ให้หนูใส่ค่าความจริงตรงกับใคร ตรงกับตัวเชื่อมนั้นๆ อ่า ฉะนั้นให้ใส่ค่าความจริงตรงกับตัวเชื่อมหรือค่ะ ใส่เข้าไปนะเป็นจริง ฝั่งซ้ายมือ ต่อไปค่ะฝั่งขวามือเช่นกันเลย ขวามือมันมีทั้ง S กับ Q เนาะ ฉะนั้นให้ใส่ค่าความจริงตรงกับตัวเชื่อมค่ะ ก็ใส่มาลงไปเลย เป็น จริง อ่ะ เสร็จเรียบร้อย แต่อย่าลืมอะไรอย่างหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ แตกกิ่งต้นไม้ด้วย อ่ะ ฉะนั้นค่ะ ค่าความจริงที่เป็นจริง ฝั่งซ้ายมือคือค่าความจริงของใคร มีต้องบอกก่อนนะ ไอ้ที่เป็นจริงตรงนี้เนี่ย มันคือค่าความจริงของนิเสธวงเล็บ P หรือ Q นะจ๊ะ เออ มันไม่ใช่แค่วงเล็บอย่างเดียวนะ มันคือทั้งก้อนนี้จ้ะ ก้อนนี้บทสรุปค่าความจริงคือเป็นจริง กับอีกอันนึง ค่าความจริงตัวนี้เกิดจากทั้งก้อนนี้ได้จริง โอเค อ้าว ต่อไปค่ะ เมื่อเรารู้แค่ว่าทั้งก้อนนี้มันมีค่าความจริงเป็นจริง เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น มันติดนิเสธค่ะ ฉะนั้นหนูต้องทำตรงกันข้ามคือเอานิเสธออกให้เหลือเป็นประพจน์เดี่ยวๆ ตอนนี้ประพจน์มันติดนิเสธอยู่ หรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มันอยู่ในรูปนี้ใช่ไหม นิเสธ P หรือ Q มีต้องการให้มันเหลือแค่ P หรือ Q ค่าความจริงแค่นี้ มีอยากได้ตัวนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องใส่นิเสธค่าความจริงตรงนี้ด้วยค่ะ หาค่าความจริงใหม่เพิ่มเติม เพราะตอนแรกมันเป็นนิเสธไง ไอ้ผลลัพธ์ทั้งก้อนนิเสธเนี้ยมันมีค่าความจริงเป็นจริง แต่ถ้าสมมุติเราจะถอดออกล่ะ เอานิเสธออก ก็ต้องค่าความจริงจริงๆน่ะ ก็ต้องเป็นอะไร เป็นเท็จ เอาใส่ค่ะ ค่าความจริงเป็นเท็จตัวนี้คือค่าความจริงของใคร ค่าความจริงเป็นเท็จตัวนี้ คือค่าความจริงของ P หรือ Q จ้ะ ถ้าเราพูดถึง P หรือ Q เนี่ย ค่าความจริงมันคือเท็จ แต่ในโจทย์มันดันพูดนิเสธ P หรือ Q ค่าความจริงมันเลยต้องเป็นจริงไง มันต้องสลับกันเนาะ ทำจากนอกเข้าไปหาด้านใน ต่อไปยังไม่จบ มาดูฝั่งนี้ต่อ อ่ะ ฝั่งนี้ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็น S ถ้าแล้ว Q เพราะฉะนั้นมันดันเป็นจริงไง มันดันเป็นจริง เพราะจริงตัวเชื่อมถ้าแล้วมันเกิดขึ้นหลายกรณีมากเลย เอาเก็บไว้ก่อน มาคิดที่ฝั่งนี้ต่อค่ะ ณ ตอนนี้ที่เราจะคิดคือค่าความจริงที่เป็นเท็จ อ้าว คราวนี้มาดู อีกค่าความจริงที่เป็นเท็จของเราเนี่ย มันใช้เป็นตรงกับตัวเชื่อมอะไรนะ ตัวเชื่อมหรือไง เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมหรืออ่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จเพียงกรณีเดียว นั่นคือเท็จหรือเท็จถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ ก็เอาใส่ค่าความจริงลงไป ให้ตรงกับใครคราวนี้เราพูดถึงตัวเชื่อมหรือแล้วนะ แสดงว่าค่าความจริงเท็จกับเท็จต้องใส่ให้ตรงประพจน์ P และ Q อ้าว ใส่มันลงไปค่ะ ได้เป็นเท็จนะ ตรงกับ P นะ แล้วก็ Q นะ เป็นเท็จนะ ให้ตรงกันนะ อ่า คราวนี้อย่าลืม อย่าลืมอะไร แตกกิ่งต้นไม้จ้า อ่า เป็นไงตอนนี้ ตอนนี้เท่ากับว่าค่าความจริงของประพจน์ย่อยของเราออกมาหรือยัง ออกมาแล้ว นั่นคือ P มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นเท็จ ส่วน Q มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นเท็จ ตอนนี้ได้มาแล้ว เราได้ค่าความจริงมาสองประพจน์แล้วนะ คือ P กับ Q เรียบร้อย ต่อไปเราต้องการอยากทราบประพจน์อีกตัวหนึ่งก็คือ S เอิญมิดลืมให้พวกเราช่วยคิดเพิ่มเติมว่าโจทย์ข้อนี้มีประพจน์ย่อยกี่ตัวตอบทันทีเลยว่ามีทั้งหมดสามตัวนะคะ คือ P Q S ต่อไปค่ะฝั่งนี้ ไอ้ค่าความจริงที่เป็นจริงตัวนี้คือตัวเริ่มต้น แต่เมื่อตะกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อตะกี้คือเราได้ค่า Q ออกมาแล้ว Q เป็นเท็จ ฉะนั้นให้หนูเอาค่า Q ที่เป็นเท็จตัวนี้เข้าไปแทน Q ตัวนี้ได้เลยค่ะ ใส่ได้เลย ก็จะได้เป็นเท็จค่ะ เกริ่นนำไว้ก่อน อ่า ก็จะได้เป็นเท็จ ฉะนั้นอะไรนะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับเท็จแล้วได้จริง มันคือตัวอะไร ถามว่าเป็นจริงได้ไหม เป็นจริงไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จนะคะ มันขัดแย้งเนี่ย มันขัดแย้ง ฉะนั้น S ของเราจึงต้องเป็นเท็จนั่นเอง อ่า ใส่มันลงไป เป็นเท็จ อ่า เท่ากับว่าตอนนี้เราหา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หาตัวที่เป็นประพจน์ย่อยครบแล้ว นั่นคือตัว P รู้แล้ว สีเขียว ตัว Q ก็รู้แล้ว ตัว S ก็รู้แล้วเหมือนกัน ดังนั้นค่ะ สรุปให้เขาด้วย ดังนั้น ประพจน์ P มีค่าความจริง เป็น เป็นอะไร เป็นเท็จ ประพจน์ Q มีค่าความจริง เป็นเท็จใช่ไหม เออ ในเมื่อมันเป็นเท็จหมดเลยเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน ขออนุญาตสรุปใหม่ จะได้ไม่ยาวเกินไปในเมื่อโจทย์ข้อนี้มันเป็นเท็จทั้งหมดเนาะ สรุปแบบนี้ดีกว่าจะได้สั้นๆทุกคน เอาเป็นว่าสรุปว่ามันเป็นอะไรหมดเลย P ก็เป็นเท็จ Q ก็เป็นเท็จ S ก็เป็นเท็จ เป็นเท็จหมดเลย ดังนั้นค่ะ เราสรุปง่ายๆไปเลยแบบนี้ว่า ดังนั้น ประพจน์ P Q และ S มีค่าความจริง เป็น เป็นอะไร เป็นเท็จนั่นเอง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว ตัวอย่างข้อที่หก เพราะฉะนั้นข้อที่สาม สี่ สาม สี่นี่ง่ายหน่อย เพราะมันเป็นนิเสธภายในเนี่ย ข้อสี่นี่ง่าย มันเป็นนิเสธภายใน แต่ข้อนี้ถ้าวิเคราะห์ผิดปุ๊บ มันเป็นนิเสธภายนอก วิเคราะห์ผิดคือจบเลย game over เนาะ อันนี้ก็นิเสธภายในง่ายอยู่ ไม่ยาก อ่ะ ข้อสาม สี่ ห้า ทำเองนะคะ ต่อไป โอ้ ข้อที่เจ็ดก็ง่ายอยู่นะ ข้อที่เจ็ดง่าย โอ้ย ง่ายหมดเลยทำข้อนี้ให้มิดหน่อยกับข้อที่เจ็ดละกัน อ่ะ เจ็ดกับสิบค่ะ